สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ข่าววงในแจ้งมา หลังปิดคดีเตรียมไล่เช็คบิลแน่ ทนายเดชาเผยข่าววงในจากตำรวจ เตรียมเช็คบิล พวกทำหลักฐานเท็จ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวและเหตุการณ์ที่ยังคงเป็นที่น่าสนใจของชาวโซเชียลเป็นอย่างมาก ซึ่งก็ได้ผ่านมาแล้วกว่า 1 เดือนกว่า แต่ก็ยังคงหาคำตอบของเรื่องนี้กันต่อไป นับเป็นเวลาเกือบ 2 เดือนแล้ว ซึ่งทุกคนก็ติดตามข่าว ต่างก็เอาใจช่วยให้ปิดคดีนี้ได้โดยเร็วและเป็นธรรมที่สุด และเมื่อไม่กี่วันก่อนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กำหนดวันแถลงปิดคดีเป็นวันที่ 18 เมษายน ก่อนจะเลื่อนไปเป็นวันที่ 22 เมษายนนี้ เนื่องจากพนักงานสอบสวนมีความจำเป็นต้องรอสอบพยานปากสุดท้าย ล่าสุด 15 เมษายน นายเดชากิติวิทยานันท์ ทนายความของคุณแม่พนิดา คุณแม่ของแตงโม ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเพจ ทนายเดชาคลายทุกข์ อัปเดตเรื่องการปิดคดีแตงโมว่า ปิดคดีแตงโม อบอุ่นในโลกออนไลน์ เดียวดายหน้าบัลลังก์ศาล หลังจากปิดคดีจะมีคนถูกดำเนินคดีจำนวนมาก ที่ทำหลักฐานเท็จ หรือนำข้อมูลเท็จ ข่าววงในจากตำรวจแจ้งมา ความจริงมีสิ่งเดียว นอกนั้นคือความเท็จ ก่อนจะคอมเมนต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า คนที่โกหก คนที่ ทำหลักฐานเท็จ คนที่นำข้อมูลเท็จเข้าระบบคอมพิวเตอร์ จะต้องถูกดำเนินคดี เพราะทำให้สังคมปั่นป่วน คดีแตงโม ส่วนคนที่แสดงความคิดเห็นโดยสุจริตมีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐาน และเป็นไปตามกรรมที่จะรับคนได้ก่อขึ้น ทนายคลายทุกข์ให้ความรู้ทางกฎหมายกับ FC ทุกวันให้ทุกคนเป็นคนดี ไม่ว่าคนอื่นโดยปราศจากหลักฐาน และปราศจากการไตร่ตรองให้รอบคอบ การจะว่าผู้อื่นหรือจากการแสดงความคิดเห็นในทางลบกับบุคคลอื่น จะต้องมีพยานหลักฐานประกอบ และต้องเป็นเรื่องจริง ถ้าเป็นความเท็จผู้ที่แสดงความคิดเห็นต้องรับผิดชอบ จะมีคดีความตามมาด้วยความห่วงใยจากทนายคลายทุกข์ ผมเป็นคนตรงไปตรงมาและเป็นห่วง FC ทุกคน ให้แสดงความคิดเห็นอย่างระมัดระวัง การแสดงความคิดเห็นต้องมีสติตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนก่อน ว่าอะไรเป็นเรื่องจริง เรื่องเท็จ อย่าไปแสดงความคิดเห็นที่ทำให้บุคคลเสียหาย เพราะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท และเป็นความผิดเกี่ยวกับเรื่องการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ จึงอยากให้ทุกคนมีสติด้วยความห่วงใยจากทนายคลายทุกข์ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ